อบมันเราก็มาต่อกันแบบนี้ อาจจะได้เย็บง่าย เย็บยาวๆไปทีเดียวเลย รอยต่อ เนี่ย เดี๋ยวเขาก็ไปฟันดอกฟันเกลียวไม่เกี่ยวกับเราเนี่ย มันก็จะไม่เห็นหรอกรอยต่อ ต่อไปโลด อ๋อ เป็นหวัด ทีนี้มาดูส่วนของสไบด้านบนนะคะ ด้านบนด้านขวา ด้านที่เราตรงเนี้ยที่เป็นเกล็ดนมใช่ไหมฮะ ที่เป็นเกล็ดนม <coughs> ตรงนี้ที่แม่หม่องกิ้งไว้ที่บอกว่าตรงไหล่นะที่ตรงนี้ตรงไหล่ เดี๋ยวเราจะกระตุกเข้า กระตุกไป เข็มปักเหนือรอยนิดนึงปัก เปิดด้ายธรรมดานะ ด้ายถี่ธรรมดา เบอร์ 3 เบอร์ 2.5 เบอร์ 3กำลังดีเนี่ย 2.5 ถึง 3 แต่จักรแม่หม่องไม่มีเบอร์นะบอกก่อน แม่หม่องจะเย็บสัก 3 รอยก็พอ มันจะถี่ไป กระตุกเข้าสักนิ้วหนึ่งหรือว่า 3 เซนนะ ถ้าได้มากกว่านั้นก็เอา กระตุกแล้วให้มันแบบว่าไม่ดูไม่ย่นนะ ให้มันดูงุ้มๆเข้าไป ตอนนี้มันความยาวอยู่ที่ ความยาวถึงเส้นอยู่ที่ 20 เซนติเมตรเนาะเรารูดแล้วเราจะเหลือเท่าไหร่มาลองดู เย็บถี่ไปมันก็จะรูดยากหน่อย เดี๋ยวเราทำด้ายคาด เนี่ยมันก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็ไป รีดตบมันนะให้มันไม่ย่นนะ ดูสิมันเหลือเท่าไหร่ เห็นไหมมันเข้ามา มันเข้ามา มัน เมื่อกี้มันไม่ใช่20เซนสิมัน20นิ้ว <laughs> เรานี่จริงๆเลย ตอนนี้มันเหลือ 18.3 เข้ามาประมาณ3เซนนะตอนนี้นะ เดี๋ยวเราไปรีดมันให้มันไม่พองเนาะ ไป คราวนี้เดี๋ยวรีดให้ดู เปิดให้เตารีดร้อนก่อน